สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับสิงห์เชียงรายเล่นที่สิงห์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุรเดช มั่นวิมลและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับเกมเริ่มเป็นสิงห์เชียงรายบุกจากขวาไปซ้ายฝ่ายเคลียร์เริ่มกันก่อนนะครับ หัว บอลแดนกลางที่พิธิวัฒน์ สราวุธยืนซ้ายนะครับ ตัวในจะเป็น ชินภัทรแล้วก็ธนศักดิ์ยืนขวา หลังสามของสิงห์เชียงรายเนี่ย ชาชาครับถือว่าทักทายแรกของเขาโอ้โห 1-0 เลยครับชาชา
โอ้โหยิงสุดๆเลยครับ33วินาทีครับประตูแรกของเจ้าถิ่นมาแล้วแล้วก็นับหนึ่งทันทีครับ ชาชาโคเอลโยโอ้โหนี่คือการลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกครับของดาวยิงบราซิเลียนคนนี้ เนี่ยครับจากบอลยาวที่ข้ามมา จับบอลแล้วไม่มีใครเข้าประกบเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องชมว่าซ้ายของเขานี่เด็ดขาดสุดๆครับ
คือ ยิงดีสุดๆเลยนะครับดีครับดูว่า
หักข้อลูกนี้ ประตูแรกของสัปดาห์ที่9มาเร็วมากนะครับ33วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสในการลงสนามเป็นตัวสำรองมา2เกมนะครับในเกมพบกับระยองแล้วก็บุรีรัมย์
สราวุธยังนั่งเจ็บอยู่ครับ ต้อง ลูกนี้โอ้ผมจะว่าบอโอสินไม่ว่าอะไร โอ้โหมีดักไปมาแล้วหลุดมาอาครับตั้งซ้ายกิติศักดิ์ขวาเริ่มมาแล้วกิติศักดิ์ให้ไม่ถึงครับแล้วแถวสองโบลี่โอ้โหเกือบตีเสมอได้ครับ
โอ้โหจังหวะการจับบอลยาวของทางชินภัทรครับเกือบไปแล้วครับนี่ครับ จังหวะของคาราโบเร่ที่ จิ้มบอลไปแล้วเนี่ยนี่ครับโอ้โห
ชินภัทร
ชินภัทรครับ แล้วเขาก็ตามมาเล่นบอลนะครับแต่กลายว่าไปจับบอลห่างตรงนี้จริงๆเนี่ยในแผงตรงกรอบเขตโทษของทางเชียงราย
กฤษณนนท์ ไอ้ซ้ายใหม่ บอลุยของลองจิวหาช่องไม่ช่องก็ซัดลูกนี้กฤษณนนท์ต้องบิน ปัดทิ้งนะครับเตะมุมของราชบุรี
โอกาสยิงไกลของรองจิวครับตบทิ้งเอาไว้ก่อน วันนี้เริ่มต้นด้วยการไปยืนฝั่งซ้ายครับเซียนรองจิว ก็พอตัดเข้าในก็เป็นขวาข้างนี้เขาถนัดเลยครับ บอลพุ่งจะเสียบเสาเลย
ปัญญาข้างหน้ามาข้างหน้าไม่แม่นสราวุธอ้าวพลาดโบลี่อาครับโบลี่ว่าลองจิวทำทางอยู่ข้างในโบลี่ให้มาที่ลองจิวโอ้โห โอ้ยังตีเสมอไม่ได้ครับ
โอ้โหจังหวะยิงโดนไม่ดีเลย จากจังหวะของโบลี่ที่ฉกมาได้นะครับ พอให้ลองจิวเนี่ยคาราบูเร่ดึงพื้นที่รอเลยแต่โอ้โหลองจิวตัดสินใจตรงนี้
ให้ ลองจิว ทันเจอชินภัทรหลอกได้ครับทีก็เหลือว่าจะเปิดแม่นหรือไม่เท่านั้นย้อนมากิติศักดิ์ได้ซ้ายซัดกับข้ามคาน <laughs> ยังตีเสมอไม่ได้ครับ
นำมาซึ่งจังหวะสวนกลับแบบนี้หลายรอบแล้วนะครับ บอลย้อนหลังไปนิดนึงนะครับทำให้เกียรติศักดิ์ต้องถอยขึ้นไปถอยไปเอาบอลแล้วกว่าจะแต่งนี่ก็มุมไม่มีแล้วครับ กด
ลองจิวลุยข้างในไปรอแล้วลูกนี้พอดีพอดีโอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับ
โอ้โหเฉียวไปเฉียวมาครับจังหวะเกมรุกของทางราชบุรีมาทันทีครับนี่ครับมาทางขวาข้างถนัดแล้วเปิดข้ามมาเข้าศีรษะของโบลี่พอดีครับ ข้ามชินภัทรไปแล้วแต่ว่าหม่งลูกนี้ไม่เข้ากรอบ
จัวขยับมีโบลี่ขยับดูว่า ลูกนี้กิติพัฒน์ดักได้แล้วสนุกการ จบครึ่งแรกครับ
ครึ่งแรกที่สิงห์สเตเดียมนะครับเกมคู่ 17:45 น.ของ matchday ที่ 9 โตโยต้าไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ33 วินาทีครับประตูที่ชาชาทำประตูได้ใน เกมนี้เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดออกนำราชบุรีมิตรผลอยู่1-0ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาติดตามเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ
ระยะที่ยิงโดยตรงได้ของเอกนิษฐ์ปัญญาโอ้โห โอ้ไม่ไปไหนนะครับยังไม่ออกตัวซ้ำแล้วก็โอ้โห 2-0แล้วครับแบบนี้โดยบิโรชิมาว่า
โอ้โห จริงๆลูกฟรีคิกของเอกนิษฐ์นี่ น่าจะเข้าตั้งแต่จังหวะนั้นแล้วนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องชมจังหวะของทาง พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับเข้าไปในกรอบเร็วมากครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วมงชงเข้าไปนี่ บิลโรซิมาอยู่ตรงนั้นครับ สุดๆจริงๆครับ ไม่ล้ำครับผม
ไม่ล้ำ
แล้วจังหวะมงต่อก็ ชัดเจนครับอยู่ในไลน์หมดครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ ฟรีคิกของเอกนิษฐ์เนี่ยชนคานเต็มๆเลยนะครับ พิธิวัฒน์เองก็หม่งได้ถึงก่อนทั้งประวีแล้วก็รวมไปถึงฟลิปโรลเลอร์ครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมจริงครับประตูนี้ แล้วก็มาในช่วงจังหวะที่พอดิบพอดีด้วยนะครับแถมเสียประตูที่2ด้วยนะครับ เข้ามาของโบลี่โอ้โหลูกนี้ได้ยิงด้วยขวาครับ แม่ข้ามคานออกไปสลานนท์ต้องโวยเพื่อนเลยครับเรื่องของสมาธินะครับ ของเกียรติศักดิ์ ไม่มีใครเห็นโบลี่เลยครับโอ้โหให้มาเนี่ยโฉบมายิงแต่ว่าไม่เข้ากรอบ โอ้จังหวะแทงทะลุให้ของทางเกียรติศักดิ์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ
คือฝากเราเองคนเดียวเลยครับ
ครับ
บอกว่าโอ้ลูกนี้โอ้ลองจิวแล้วยานิกโบลี่อตุบังแล้วเปิดมาให้กับปาตินโยเอาครับไล่มาได้1-2เห็น ประตูตีไข่แตกของทางราชบุรี
โอ้โหแล้วมีเวลาด้วยนะครับเหลืออีก10 นาที วางบอลนิ่งแล้ว
กดแล้วก็
จากคาราบูเออยู่ในลายครับลองจิวแปะตรงนี้ไม่ล้ำแน่ๆนะครับแล้วก็คนที่มาอย่างปาตินโยก็วิ่งตัวเปล่ามาเลย
ดูจังหวะเพื่อนเข้าลายนะครับจะผิวไม่ผ่านสมคิดแล้วธนศักดิ์ครับดูว่าบอลหลุดมาบิว ถึงครับแล้วชาชาไปแล้วบิว ให้หลุดมาของชาชาโคเอลโยโอ้โหยังได้เทค2ก็ยังไม่ได้เหลือแค่ 2-1อุกฤษมาช่วยทีมไม่ได้ทันหรอกครับ
ยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับสำหรับทางเจ้าบ้านครับอันนบนอบครับที่ลงมาดูครับจากจังหวะบอลมาชาชาทำให้บอลของ บิลซิมาได้ให้อย่างนี้ไม่ล้ำหน้านะครับแล้วยิงจังหวะสุดท้ายเนี่ย อุกฤษออกมาเร็วมากนะครับ
เปิดโค้งมาก็โดนดักไม่ได้แถว2แล้วก็จบเกมเป็นว่าสิงห์เชียงรายยังคงรักษาสถิติต่อไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก
เชียงรายได้2ประตูครับจาก 2-0 หน้าอย่างชาชาและก็บิโรซิมานะครับก่อนที่ราชบุรีจะตีไข่แตกได้จากปาตินโยชัยชนะนัดนี้ทำให้สิงห์เชียงรายมี17คะแนนเท่ากับราชบุรีนะครับแต่ประตูได้เสียดีกว่าเชียงรายแชมป์เก่ากลับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะครับส่วนราชบุรีตกไปเป็นที่3แล้วก็สถิติการไม่แพ้ใครให้กับราชบุรีไม่แพ้ราชบุรีในบ้านตัวเอง8ปีติดต่อกันครับ
ครับ โอ้โหเซฟแล้วซ้ำไม่ได้โอ้สลานนท์เซฟได้ครับโอ้โหโอ้
โอ้โห ดราม่าซ้อนดราม่าครับเกมนี้โอ้โห จุดโทษที่จะทำให้ ราชบุรีมีแต้มกลับบ้านทำไม่ได้เองครับ โอ้โหและกลายเป็นสลานนท์รับบทพระเอกเลยครับ จุดโทษของโรลเลอร์โดนปฏิเสธครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเลยนะครับหลังจากตรงนั้น หรือต้องเช็คก่อนหรือเปล่าว่ามีใครเข้าในกรอบก่อนหรือเปล่า
เรายังไม่กล้าที่จะลาแล้ว
<laughs> เราไม่กล้าที่จะพูดอย่างนั้นดูครับจะมีใครเข้าไปในกรอบก่อนหรือเปล่า เคลียร์ครับ
ไม่ครับเคลียร์ครับอย่างนี้
โอ้โห สุดดราม่าเลยครับที่สิงห์สเตเดียมครับ อ๋อผมลืมชำเลืองดูว่า สลานนท์เท้าออกจากเส้นก่อนหรือเปล่า <laughs> โอ้โหแต่ ขโมยซีนเลยครับวันนี้สลานนท์
ครับ ครับ ฝั่งสิงห์จะไปประท้วงต่อ
อ่ะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะจบแบบนี้นะครับ
ครับ อ้าวที่เราก็ได้ลาทุก